มารู้จักกับการปฏิวัติอุตสาหกรรมครั้งที่ 5 หรือ Industry 5.0 อุตสาหกรรมแห่งอนาคต พวกเราก็เรียนกันมาในสมัยมัธยมนะครับว่าการปฏิวัติอุตสาหกรรมเริ่มต้นในศตวรรษที่ 18 แล้วก็ตั้งต้นที่ประเทศอังกฤษ เมื่อเซอร์เจมส์วัตต์นะครับได้ประดิษฐ์เครื่องจักรไอน้ำนำมาสู่การใช้เครื่องจักรเหล่านั้นที่มีกำลังมากกว่าแรงงานของมนุษย์และแรงงานสัตว์ แล้วก็สามารถทำงานได้ตลอดเวลา เมื่อใส่กลจักรไอน้ำเข้าไปก็สามารถขยับได้ตลอดเวลาไม่มีข้อจำกัดของแรงงานอย่างที่มนุษย์และสัตว์เป็นนะครับ แล้วมันทำให้เกิดการปฏิวัติสู่การผลิตในเชิงของอุตสาหกรรมแทนที่การใช้งานด้วยการผลิตของมนุษย์ซึ่งมีข้อจำกัดมากมาย แต่ว่าในความเป็นจริงครับ การปฏิวัติอุตสาหกรรมในหลักวิชาการไม่ได้มีแค่ครั้งเดียว การปฏิวัติอุตสาหกรรมในโลกมีมาอย่างต่อเนื่องถึง 5 ครั้งแล้วนะครับ ลองมาไล่ดูกันว่า การปฏิวัติอุตสาหกรรมครั้งที่ 1 หรือที่เราเรียนกันมานะครับ ปฏิวัติอุตสาหกรรมในศตวรรษที่ 18 หรือที่เรียกว่า Industry 1.0 เนี่ยเขาเรียกว่ายุคเครื่องจักรครับ เริ่มต้นเมื่อปี 1780 เกิดเครื่องจักรไอน้ำเข้ามาแทนแรงงานมนุษย์และแรงงานสัตว์หลักๆ ก็คือแรงงานของม้านะครับในการผลิต ก็เกิดเครื่องมือในการผลิตรูปแบบใหม่ที่มีกำลังมากขึ้นกว่ามนุษย์และสัตว์ แล้วก็สามารถทำงานอย่างต่อเนื่องได้ แต่ยังต้องใช้มนุษย์ประกอบการผลิต เช่นชิ้นส่วนบางประเภท เช่นการขนส่งสินค้าเข้าและออกจากเครื่องจักร หรือว่าการประกอบหลายๆอย่างนะครับ แต่สิ่งที่เกิดขึ้นในยุคนั้นก็คือ มีการผลิตที่ทำซ้ำเป็นจำนวนมากได้เพิ่มมากขึ้น แต่สิ่งที่ตามมาก็คือเครื่องจักรไอน้ำก่อให้เกิดมลภาวะเมือง และการเกิดการขยายตัวของเมืองเนื่องจากแรงงานจากชนบทและเกษตรกรรมหลั่งไหลเข้าสู่พื้นที่เมือง เพื่อมาทำงานในโรงงานอุตสาหกรรมที่มีความมั่นคงทางเศรษฐกิจและรายได้มากกว่า ต่อมาครับในปี 1870 ก็เกิดสิ่งที่เรียกว่าการปฏิวัติอุตสาหกรรมครั้งที่ 2 หรือว่า Industry 2.0 เขาเรียกว่ายุคไฟฟ้าครับ หลังจากอุตสาหกรรม 1.0 มาประมาณ 100 ปี ก็คือปี 1870 นะครับ มีการนำไฟฟ้ามาเป็นต้นทางของพลังงานของเครื่องจักรแทนเครื่องจักรไอน้ำ แล้วก็มีการผลิตแบบสายพานหรือที่เรียกว่า assembly line แรงงานแต่ละคนเนี่ยจะรู้เฉพาะหน้าที่ในชิ้นส่วนที่ตัวเองรับผิดชอบเท่านั้น เพราะฉะนั้นในยุคนี้คำสำคัญคือ division of labor หรือการแบ่งงานกันทำก็คือการผลิต ชิ้นส่วนอย่างหนึ่งนะครับคุณทำแค่ชิ้นส่วนนั้นอย่างเช่นผลิตรถยนต์1คันเนี่ยถ้าเป็นเมื่อก่อนคุณสามารถประกอบรถยนต์ด้วยตัวเองได้ทั้งคันใช้ช่างทีมหนึ่งนะครับทุกคนรู้หมดแต่ว่าตอนนี้เนี่ย Industrial 2.0 เนี่ยคุณคือชิ้นส่วนหนึ่งในกระบวนการผลิตเท่านั้นครับคุณทำแค่ชิ้นส่วนเดียวทำซ้ำอยู่อย่างนั้นเพราะฉะนั้นคุณจะเกิดทักษะเกิดความเชี่ยวชาญและทำงานได้เร็วขึ้นแต่ว่าคุณจะไม่รู้จักชิ้นส่วนอื่นๆเลยนะครับ เพราะฉะนั้นวิถีของมนุษย์จะเคยเป็นช่างฝีมือที่สามารถทำของได้ทั้งชิ้นด้วยตัวคนคนเดียวมีโน้ตฮาวมีความรู้ความสามารถทั้งหมดเนี่ยมันลดลงครับเหลือแค่คุณเชี่ยวชาญในการทำเฉพาะชิ้นที่อยู่ตรงหน้าตามหน้าที่ที่คุณรับผิดชอบเท่านั้นส่งจากสายพานมาจากคนที่ทำชิ้นส่วนก่อนหน้าคุณมาสู่คุณคุณทำเฉพาะของตัวเองแล้วก็ส่งตามสายพานไปให้อีกคนหนึ่งทำจนสุดท้ายประกอบมาเป็นชิ้นส่วนใหญ่ทั้งหมดที่เป็นอุปกรณ์เครื่องจักรหรือรถยนต์ที่คุณผลิตออกมานะครับ แต่ว่าสิ่งที่สำคัญจาก Industrial 2.0 เนี่ยนะครับก็คือสินค้าและบริการต่างๆผลิตภัณฑ์ต่างๆเนี่ยครับจะผลิตได้รวดเร็วขึ้นได้มาตรฐานมากขึ้นสินค้าราคาถูกลงมากส่งผลให้ชนชั้นแคบลงเพราะว่าเมื่อก่อนนี้เนี่ยสินค้าที่ผลิตเนี่ยเป็น tailor-made คือสั่งทำทีละชิ้นเพราะฉะนั้นก็มีแต่คนรวยเท่านั้นที่สามารถซื้อสินค้าหลากหลายประเภทได้นะครับแต่คนจนเนี่ยถูกจำกัดมากๆเพราะว่าไม่มีเงินที่จะซื้อจากแรงงานในการผลิตที่มีความเชี่ยวชาญเฉพาะด้านทำสินค้าได้ทั้งชิ้นแต่ Industrial 2.0 เนี่ย มันทำให้สินค้าราคาถูกลงมากเพราะผ่านกระบวนการอุตสาหกรรมและเกิด Economy of Scale นะครับแล้วก็จะมีกลุ่มชนชั้นใหม่ขึ้นมาก็คือคนที่เป็นเจ้าของโรงงานสามารถมีความมั่งคั่งขึ้นมาได้ครับ ต่อมาครับการปฏิวัติอุตสาหกรรมครั้งที่ 3 หรือ Industry 3.0 ก็คือโลกของระบบอัตโนมัติและโลกาภิวัตน์ ในปี 1970 นะครับคอมพิวเตอร์ได้เข้ามาสู่กระบวนการในการผลิตเชิงอุตสาหกรรมแล้วก็มีระบบ IT ทำให้การผลิตทั้งหมดในเชิงของอุตสาหกรรมเปลี่ยนจากการใช้มนุษย์สั่งจะมีกำลังในการผลิตหรือว่า เครื่องจักรในการผลิตจะเป็นไอน้ำในยุค 1.0 หรือว่าจะเป็นพลังงานไฟฟ้าในยุค 2.0 ก็ตามทีแต่มันยังไม่ได้เข้าสู่ระบบอัตโนมัติครับ แต่ Industry 3.0 เนี่ยเป็นระบบอัตโนมัติครับที่คอมพิวเตอร์ระบบ IT เนี่ยสามารถสั่งเครื่องจักรและก็กลไกการผลิตได้แทนมนุษย์แล้วอีกอันหนึ่งที่ผนวกเข้ามาและหลายๆคนเรียกว่า Industry 3.5 นะครับเข้ามาในช่วงเวลาใกล้เคียงกันก็คือ Globalization หรือว่ากระแสโลกาภิวัตน์มันเกิดการย้ายฐานของการผลิตบางประเภทไปสู่ประเทศอื่นครับประเทศที่มีแรงงานราคาถูกประเทศที่ยังมีวัตถุดิบไม่ต้องขนส่งวัตถุดิบไกล หรือประเทศที่มีกฎหมายกฎระเบียบต่างๆในเชิงของอุตสาหกรรมที่ไม่เข้มแข็งนะเพราะฉะนั้นย้ายไปเพื่อให้เกิดความได้เปรียบหรือเรื่องของมูลค่าในการผลิตที่เพิ่มมากขึ้นนะครับ ขั้นต่อมาครับก็คืออุตสาหกรรม 4.0 หรือว่าการปฏิวัติอุตสาหกรรมครั้งที่ 4 ก็คืออุตสาหกรรมยุคที่เรียกว่า Digitalization ก็คือเราอยู่ในยุคปัจจุบันเนี่ยแหละครับ Industry 4.0 คือยุคนี้ที่เราเป็นอยู่ มีการใช้ระบบดิจิทัล Data Analytics Digital Transformation AI ก็คือเน้นเอาเทคโนโลยีนะครับมาช่วยในการผลิตให้มีประสิทธิภาพสูงขึ้น จะมีระบบ AR Augmented Reality ระบบ VR Virtual Reality ก็ตามที แต่เน้นเอาเทคโนโลยีก้าวหน้าเนี่ยครับระบบดิจิทัลต่างๆเนี่ยมาทำให้เราสามารถผลิตได้ดียิ่งขึ้นทำให้ระบบ Supply Chain Value Chain ครบถ้วนสมบูรณ์มากขึ้น เรา พูดถึง ห่วงโซ่อุปทานและก็ห่วงโซ่มูลค่าทั้งหมดที่จะไปช่วยคนที่จะผลิตก่อนหน้าเราโรงงานที่ผลิตก่อนหน้าเราให้สามารถผลิตในสิ่งที่เราต้องการในเวลาที่เราต้องการและในรูปแบบที่เราต้องการได้แล้วก็ส่งมาที่เราแล้วเราก็ได้รับคำสั่งที่สอดคล้องกับคนที่จะรับสินค้าของเราไปใช้ต่อหรือผลิตต่อนะครับเพราะฉะนั้นการใช้เทคโนโลยีทางด้านดิจิทัลทำให้เราสามารถผลิตได้มี ประเภทของสินค้าแล้วก็มูลค่าของสินค้ารวมถึงความแม่นยำของสินค้าสูงขึ้นตามไปด้วยครับ แล้วสิ่งที่จะเกิดขึ้นในอนาคตและบางตัวได้เกิดขึ้นแล้วนะครับก็คือหัวเรื่องของวันนี้ก็คือ Industry 5.0 หรือว่าการปฏิวัติอุตสาหกรรมครั้งที่ 5 ประเด็นนี้เป็นประเด็นที่กำลังพูดถึงอยู่ว่า มันเปลี่ยนวิธีคิดของกระบวนการในการผลิตอุตสาหกรรมจาก Industry 1.0 ถึง Industry 4.0 เนี่ยไปในทิศทางนึงครับแต่ 5.0 ไปอีกแบบหนึ่งเลย เพราะว่า 1-4 เนี่ยจะมีเทคโนโลยีจะมีเครื่องจักรที่เปลี่ยนแปลงไปนะครับจากกลจักรไอน้ำมาเป็นใช้พลังงานไฟฟ้ามาสู่ระบบอัตโนมัติแล้วก็มาสู่ระบบดิจิทัลเนี่ยมันยังมุ่งที่การผลิตสินค้าให้มีปริมาณ มากที่สุดในต้นทุนที่ต่ำที่สุดและก็ในรูปแบบที่ซ้ำๆเหมือนกันที่สุดประเด็นสำคัญครับ ในเชิงของอุตสาหกรรมเนี่ยมันทำให้ คนต้องปรับตัวเข้าหาสินค้ามาตรฐานเพราะหลักการของอุตสาหกรรมก็คือการผลิตที่เป็น standardized คือผลิตสินค้าออกมาในขนาดและรูปแบบที่เป็นมาตรฐานไม่ได้ผลิตตามความต้องการของแต่ละคนที่แตกต่างกันไปเป็นมาตรฐานเดียวกันลูกค้าผู้บริโภคต้องปรับตัวเข้าหาสินค้าที่ได้มาตรฐานที่เหมาะสมที่สุดและมีประสิทธิภาพที่สุดและผลิตได้ประหยัดที่สุดมีมูลค่าสูงที่สุดตามกระบวนการผลิต เพราะฉะนั้นมนุษย์ปรับตัวเข้ากับสินค้าและบริการ แต่สิ่งที่อุตสาหกรรม 5.0 หรือการปฏิวัติอุตสาหกรรมครั้งที่ 5 เนี่ยเขาใช้เทคโนโลยีต่างๆนะครับ มาช่วยให้ผู้ผลิตทางอุตสาหกรรมเนี่ยผลิตแบบ Customize หรือว่า Personalize ได้สอดคล้องกับความต้องการของมนุษย์เพิ่มมากขึ้นครับ มันกลับวิธีคิดของการปฏิวัติอุตสาหกรรม 4 ครั้งที่ผ่านมาเลยครับ เมื่อก่อนนี้เราผลิตให้ได้ดีที่สุด มีประสิทธิภาพที่สุด ต้นทุนถูกที่สุด เพราะฉะนั้นทำซ้ำในรูปแบบมาตรฐานแบบเดียวกัน เพื่อให้ประสิทธิภาพในการผลิตสูงสุด แต่ว่า Industry 5.0 บอกว่าจากสิ่งที่คุณทำมาทั้งหมด 4 ครั้งของการปฏิวัติอุตสาหกรรมเนี่ยมันขาดความเป็นมนุษย์ไป เพราะฉะนั้นไอกระบวนการอุตสาหกรรมเทคโนโลยีดิจิทัลต่างๆเนี่ยมันควรจะประสานความต้องการเฉพาะเจาะจงของแต่ละคนของมนุษย์ tailor-made แต่เป็น tailor-made แบบที่เข้าสู่กระบวนการอุตสาหกรรมได้ครับ เพราะว่าเรามีเทคโนโลยีต่างๆ ที่จะสามารถปรับการผลิตให้สามารถที่จะเป็นอุตสาหกรรม แต่ผลิตจำนวนน้อยชิ้นลง หรือปรับรูปแบบของการผลิตให้ผลผลิตที่ออกมาเนี่ยสอดคล้องกับความต้องการของลูกค้า หรือความต้องการส่วนตัวของแต่ละบุคคลได้ก็คือ made to order แต่เป็น made to order ในเชิงของอุตสาหกรรมนะครับ ก่อนที่จะมีการปฏิวัติอุตสาหกรรมเนี่ย made to order แล้วก็ใช้ช่างฝีมือทำทีละชิ้น แต่ว่าอุตสาหกรรม 5.0 เนี่ย made to order แต่ใช้กระบวนการอุตสาหกรรมในการทำ เพราะฉะนั้นมันจะเปลี่ยนรูปแบบของอุตสาหกรรม และวิธีคิดของมนุษย์ไปอย่างไม่มีวันกลับครับ และประเด็นสำคัญก็คือ Industry 5.0 การปฏิวัติอุตสาหกรรมครั้งที่ 5 เนี่ย มันมีประเด็นที่เราต้องทำความเข้าใจว่ามันมีลักษณะเฉพาะ 3 ตัว ตัวที่ 1 ครับ ก็คือมันใช้มนุษย์เป็นศูนย์กลางหรือคำว่า human centric ครับ เพราะว่าแรงงานจากเดิมปฏิวัติอุตสาหกรรม 1-4 เนี่ยเขาคิดว่าแรงงานคือทรัพยากรมนุษย์ เราจึงมีคำว่า human resource นะครับ แต่ว่าสำหรับอุตสาหกรรม 5.0 เขาคิดว่าแรงงานคือสินทรัพย์ครับ แล้วก็เป็นสินทรัพย์ที่สำคัญขององค์กรอุตสาหกรรม แรงงานจะมีความสำคัญเพิ่มขึ้นมาก ไม่ใช่แค่ผู้ผลิต แต่ว่าจะเปลี่ยนจากการที่เดิมเคยเป็นคนผลิตคนประกอบ กลายเป็นคนที่ศึกษาวิเคราะห์ติดต่อเพื่อรับความต้องการของลูกค้าแต่ละคน และนำความต้องการนั้นมาพัฒนาปรับปรุงผลิตภัณฑ์ และกระบวนการผลิตให้สอดคล้องกับความต้องการที่จำเพาะเจาะจงของลูกค้าแต่ละคนหรือแต่ละกลุ่ม ในราคาที่ถูกกว่า tailor-made หรือวัดตัวตัดแบบเดิม และจะทำให้ระบบของอุตสาหกรรมเนี่ยมีต้นทุนที่ถูกกว่าการผลิตแบบ tailor-made แบบเดิม แต่ยังสามารถตอบสนองความต้องการแบบ tailor-made ได้เหมือนเดิมครับ ประเด็นที่ 2 ครับสำหรับ Industry 5.0 ก็คือคำว่า Resilient ก็คือสามารถรับมือกับการเปลี่ยนแปลงต่างๆได้อย่างสะดวกรวดเร็วและมีประสิทธิภาพ องค์กรอุตสาหกรรมยุคใหม่เนี่ยนะครับจะต้องคล่องตัวมีความยืดหยุ่นมากขึ้นกับสถานการณ์ที่เปลี่ยนแปลงไปอย่างรวดเร็วทั้งพฤติกรรมผู้บริโภคเปลี่ยนรวดเร็วมากครับในยุคปัจจุบันเราจะเห็นว่าสินค้า fast fashion หรือว่าอะไรต่างๆที่พฤติกรรมของมนุษย์และความต้องการของลูกค้าเนี่ยมันเปลี่ยนอย่างรวดเร็วหรือแม้กระทั่งปัจจัยภายนอกครับอย่างเช่นการมีโควิด -19 เกิดขึ้นเนี่ยถ้าอุตสาหกรรมไม่เป็นอุตสาหกรรม 5.0 ยังวิธีการผลิตแบบเดิมเนี่ยมันไปไม่รอดครับแต่อุตสาหกรรม 5.0 จะทำให้คุณสามารถปรับลดและเปลี่ยนแปลงรูปแบบของสินค้าและบริการรวมถึงวิธีการผลิตที่สอดคล้องกับสถานการณ์ที่เปลี่ยนแปลงไปได้ ประเด็นที่ 3 ครับคือความยั่งยืนหรือว่า sustainability เพราะว่าอุตสาหกรรม 5.0 จะต้องรับผิดชอบต่อสังคมมากขึ้นกระบวนการผลิตในเชิงของอุตสาหกรรมจะต้องเป็นมิตรต่อสิ่งแวดล้อมมากขึ้นไม่ใช่แค่ tailor-made ตามความต้องการของลูกค้าแต่ผลิตในกระบวนการอุตสาหกรรมเท่านั้นครับเพราะความต้องการของลูกค้ายังหมายรวมถึงความต้องการที่จะเป็นมิตรต่อสิ่งแวดล้อมสร้างมูลค่าเพิ่มจากการผลิตที่เป็นมิตรกับสิ่งแวดล้อมได้มากขึ้นเช่นประหยัดวัตถุดิบมากขึ้นตัดแล้วไม่เหลือเศษทิ้งไปมากใช้วัตถุดิบและรูปแบบในการผลิตรวมถึงพลังงานในการผลิตที่เป็นมิตรต่อสิ่งแวดล้อมมากขึ้นมันจะเกิดความยั่งยืนในการผลิตของอุตสาหกรรมมากขึ้น ที่ผมเล่าให้ทุกท่านฟังไล่มาเรื่อยๆนะครับจาก Industry 1.0 ถึง Industry 4.0 แล้วก็เน้นหนักที่อุตสาหกรรม 5.0 หรือการปฏิวัติอุตสาหกรรมครั้งที่ 5 แต่ว่าวันนี้นะครับ Industry 5.0 อาจจะยังมาไม่ถึงอย่างเต็มตัว แต่ในอนาคตอีกไม่นานครับ อีกไม่เกิน 10 ปี เราจะเจอมันแน่ๆ เราจะมีแรงงานที่เป็น human centric มากขึ้น เรามีลูกค้าที่ human centric มากขึ้น ผมขอย้ำอีกทีว่า อุตสาหกรรม 5.0 จะเป็นอุตสาหกรรมที่สามารถ tailor made ตอบสนองความต้องการของลูกค้าแต่ละคนได้ดียิ่งขึ้น ไม่ได้สร้างแบบที่เป็น standard ปั๊มเป็นบล็อกมาแล้วให้ลูกค้าปรับตัวเข้ากับผลิตภัณฑ์หรือสินค้านั้นอีกต่อไปแล้ว แต่เราสามารถที่จะปรับรูปแบบของสินค้าและกระบวนการผลิตให้เหมาะสมกับความต้องการของลูกค้าแต่ละคน แต่ยังคงข้อดีของกระบวนการอุตสาหกรรม คือราคาต่อหน่วยถูกด้วยกระบวนการอุตสาหกรรมได้ เป็นเรื่องท้าทายมากทีเดียวครับ แต่มันเกิดขึ้นแน่นอน วันนี้ก็ต้องลาไปแค่นี้กับอุตสาหกรรม 5.0 อุตสาหกรรมแห่งอนาคต แล้วพบกันใหม่ใน episode ต่อๆไป สวัสดีครับ